พี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีสื่อมวลชนทุกสำนักนะครับพี่น้องทั่วประเทศพี่น้องในกรุงเทพมหานครนะครับ จากนี้เซฟนาบอนจะขอ แถลงการนะครับ สั้นๆนะครับ จากที่เรา มายังสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเพื่อที่จะให้พลตำรวจเอกวิรชัย ทรงเมตตา หยุด สร้างโรงไฟฟ้าฆ่าประชาชน แต่ ทราบประวัติของพลตำรวจเอกวิรชัยทรงเมตตา ไม่แยแสนะครับ ไม่สนใจปัญหาใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเครือข่าย save นาบอนจึงขอประกาศการเดินทางไปยังสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระองค์พระมหา ส่วนพระมหากษัตริย์ ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ของวันนี้ครับขอบคุณครับ
จบการแถลงข่าวค่ะ วันนี้นะคะจะมีการยกระดับนะคะไป ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ มีการยกระดับ คำสั่งค่ะ
นี่เป็นการแถลงข่าวนะครับว่าในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา เซฟนาบอนจะเดินทางไปที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระองค์นะครับหรือว่า สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะคะในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาหรือว่า ห้าโมงเช้าในวันนี้นะครับทุกท่าน
ค่ะ ขอจบการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้
เมื่อสักครู่ก็เป็นการแถลงการฉบับที่สองสำหรับเช้านี้นะคะ สำหรับชาวหมู่บ้านเซฟนาบอนนะคะที่ได้ทำการแถลงการนะคะว่าที่
นะครับเกาะติดสถานการณ์ตาม ช่องคุณดอนเพจเผือกยูทูบและ
จะไปที่บริเวณ
เฟซบุ๊กเพจให้ดีนะครับ
หน้าสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระองค์นะคะในเวลา
ว่าเหตุการณ์
สิบเอ็ดนาฬิกา
แล้วเดี๋ยว
หรือว่า ห้าโมงเช้านะคะในเมื่อ
ตามคุณดอนมาเรื่อยๆท่านจะรู้ว่ายังไงกับเรา
พลตำรวจเอกวิรชัยวิระชัยทรงเมตตา
ใครก็ได้นะครับเมื่อศุกร์ เมื่อศุกร์จะ
ไม่แยแสปัญหาของชาวบ้าน
ซึ่งมาสักหนึ่งคนจาก
นะคะ
ให้มาติดตามช่องคุณดอนนะครับ
พี่น้องแล้วก็ชาวบ้านก็จะเดินทางไปที่หน้าสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระองค์นะคะในเวลา
น้องปุยเผือก น้องสัมภาษณ์ที่จะมาเข้า ว่า
สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ
ว่า และสถานการณ์ไปพร้อมกับคุณดอนเพราะคุณต้องมาลงพื้นที่กับคุณดอนครับ นะใครว่างก็ไปเข้าสองคนแรกสถานแล้วก็พี่ปักมีนาเชื่อใจ แล้วก็น้องนุ้ยแล้วก็โอปอนะแล้วก็น้องก้องน้องเมย์บอกเพื่อนเราไปให้ครบ
นะครับทุกท่านเป็นภาพบรรยากาศสดๆนะคะณตอนนี้นะคะ พี่น้องก็กำลังเก็บข้าวของนะคะ แล้วช่วยโปรดช่วยกดติดตามนะคะทุกท่านช่วยติดตามด้วยค่ะ
เดี๋ยว เครื่องปั่นไฟจะมีรถมารับไปให้นะเดี๋ยว บอกพี่เลี้ยงนะ
โอเคครับ นี่นะครับทุกท่าน เราก็จะติดตามไปทำข่าวของพี่น้องนะครับที่บริเวณหน้า สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหาส่วนพระองค์นะครับทุกท่านส่วนพระองค์